ไปเดินโกไป
น่ะ
พี่พี่ยังเลยที่
ได้สามสี่หน่อมันก็พอแกงแล้วแหละเติมกันหมดบ่น่ะ
เอาก่อนนี่หมานเด้อนี่พ่อเก่งเลยท่านผู้ชมหาอีกจากสองสามก่อนนี่ก็พอแล้วน้อยเนาะ
เออ
นี่
เด้โอ้งามมีแต่หน่องามทั้งหมดเลยหน่อดินทั้งหมดเนาะ
ไปไป
สบายดี
สบายด
สีบายดีทานผู้ชมหมดสุขุสุคนพบพ่อกับบ่าวจอยกับสาวผู้ไทยอีกครั้งมื้อนี้ เอาเข้าป่าใกล้ๆบ้านท่านผู้ชมมาเลาะหาหน่อไม้ไร่ว่าสิหาเมื่อแกงกินมื้อนี้กันว่าได้เนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ามันเกิดบ่หน่อไม้ไร่ช่วงนี้บางบอนก็มีแล้วแต่บางบอนก็ยังบ่ทันได้เกิดแต่มื้อนี้เฮาสิลองพาท่านผู้ชมมาหาเลาะๆเบิ่งไป
เจาะเบิ่งก่อน
มาเจาะเบิ่งกันเนาะเผื่อมันได้ไปไปท่านผู้ชมเห็นแล้วบ่
ไป เออมาตอนแรกก็แห้งมากแล้วเป็นอันนั้นเป็นหูกระต่ายเก่งกินแซ่บขนาดนี้
โอ้เด้หนอแหลกแหกมาน
เป็นเป็น
เป็นปลายเลยเนาะ
เป็นป่ายคักเลย
หนอใหญ่จบดีเด้อเฮ้ยหนอขาวข้างใน
วิ่งเบิ่งค่ะมากกว่าพอได้เก่งเนาะ
อืมมื้อนี้สิแกงเพลนเนาะเฮ้ย
อืม
แกงกินตอนบ่ายว่าซั่นซะ
เก่งง่ายเลย
ไม่ได้แกงง่ายนี่คือได้
ฮะ
ง่ายกับเพลนนี่บ่คือกันบ่
ยุดบ้านจะถึกแกง <laughs> บ้านก็จะเออเก่งเพนนี่ไว้ก่อนไปกระตากก่อนนี่นี่เป็นกระต่ายคักกันเลย
ใช่ใช่ โอ้เห็นเห็นท่านผู้ชมไป
เจ๊เก่งครับ
หมดแล้วบ่ก่อนนี่หาน้ำน้ำเบิ่ง
ดูพี่พี่เอากระต่ายค่อยมาก่อน
ไปไป
เดี๋ยวว่านี่นี่โอ้ก็คักกันเลย
ใส่ใส่
พอแก่งและมือนี้นะนี่
ปอตัว แน่ว่ามาจอบเบิ่งเนาะ
เออเจ้าพอได้จะดีได้นี่นะนะ
นี่นี่ท่านผู้ชมเออ
พอแก่งและมือนี้นะ หมดคันหมดคันหลายๆได้นี่เด้อ อืม อืมจวดเนาะ
เสียมไปเข่าหน่อยเนาะ
พี่ โอ้หมดคัน หลายอีกหมดคันกะ
หน่อไม้ไร่นี่หมดคันมักอยู่ได้เนาะ
โอ้ยยอดเลยแน่
หมดคันนี่คำว่ากัดแล้วมันเป็นโพรงขึ้น นี่
นี่ นี่ก็ ดีโอ้คักกันเลยเฮ้ย
ไป
ไปไป
เอาใส่กระทะ
ค่ะ ตาก็มี
เข้ามา
มีอันอุดยุงผม ยุงลาย
เข้ามายังทันได้หอดใส่สำเร็จเนาะ
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วไปไป เลาะบุกก่อนนะก็ได้
เลาะต่อยพุ่นบ่
เขาเจ้าก็ซ่าได้เลย กำลังเป็นป่ายคักเลย
อืม
แบบนี้ละเสพนะ โอ้ขาวคักเลยนะเฮ้ย
เออหนอดินเลย
เออ
หมดแล้วบ่ตัวนี้เด้บ่แม่นบ่นี่
หมดเลย ชิเลอร์
ไปเคลียร์เบิ่งนำมันนี่ บ่มีเนาะ
เจ้าเค้กซ้ำพี่เลยก็เจ้ากัน ตอนนี้ก็แน่สองอันเฮ้ยพอได้แกงไม่ได้มันนี้นะ
เดี๋ยว เห็นอีกแล้วบ่
ไม่ได้กินแกงน้ำไม้อันนะ ปีนี้นะ
เอ้านี่ก็ครั้งแรกเลยของปี
ครั้งแรกนะปีนี้
เออหาหน่อไม้ไร่นี่นะ ครั้งแรกของปีสิได้กินแกงหน่อไม้ก็ครั้งแรกของปีนี่แหละ แกงหน่อไม้ไร่นี่
ปีมาก่อนนี่เฮ้ย ก็ทางนี้ ปีนี้ครั้งแรก ต้นปีได้ หน่อไม้ไหลนี่
บางบ่อนก็ได้กินแล้ว
โอ้บ้านสาวผู้ไทยเสือ สาวผู้ไทยหมู่บ้านที่นี่นะไปขายเทละเธอพวกเขาเอ้ยนะ ออกหลายได้คุณเฮ้ย
บ้านเฮานี่ฮะก็ออกเลย
อืม มันเป็นขี้ดินแข็งนี่พี่นะขี้ดินแบบว่า ขี้ดินแดง ดินดะ หมดหมดนี่นะ อืม
อืม งามงาม
นี่มันนี่ แกงแซ่บๆเลยมันนี่ มันกำลังเริ่มอ้อน้อยเนาะ
กำลังกำลัง
กำลังกำลังเปลี่ยนป่า
พอดีว่าฝนมันหยุดมันออกช่วงนี้
อืม ฝนก็
ฝนทิ้ง ฤดูเด้มันฝนปลามัน เห็นอีกหรือบ่
เออ
ไปไป
นี่เป็นป่าย นี่เดี๋ยวนี้ โอ้ฉันนี่นะเอามาแกงนี่คักเลย เอาไปเลย มือผ้า ผ้าแบบผ้าครึ่งเลยนะเฮ้ย
อืม
ต้องเฮ็ดในใหญ่เฮ็ดน้อย โอ้คักเลย กินหลายๆกินหลายๆคนนะเฮ้ย
โอ้นอนนั่นงามแน่นอนนะ เออ
แซ่บ แกงหน่อไม้
กินต้นเพนกินหลายๆคนโอ้แซ่บดอนะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กินสองคนเหรอบ่ครับ
อะไร โอ้กำลังเป็นป่ายคักเลย อาหารเพลเฮานี่สุดยอดแล้วแหละหมดนี่อืมเสียงประเสมเฮาเสียงนกเหงเลย ว้าติ ตุ้ยลิง
เป็นปลายเป็นปลายเนาะ
อืมนี่
เมื่อได้บอกก่อนนี่เบิ่งดูเบิ่งคักดู
มันละ และค่อยสิมาเลาะทึ่งที่แล้วมัน ปากก็เนาะแบบ ปากอ่อน
เราอ่อนเราอ่อนหาเบิ่ง ผู้เด้ตะพุ่นก็แม่นนะวะผู้เออ
เด็
แม่นแล้ววะ
เอาตัวนี้ก่อน
มันซับปลายมันบ่
พอดีพอดี
แม่นบ่ ไปสามหน่อบ่เฮ้ย
แบบนี้จะพอแกงไว้อยู่ด้วยนี่จะ นี่ก่อนนี่ก็ให้ได้มา
เข้ามานี่พัดมืดอีกท่านผู้ชม มันก็สีมืดๆหน่อยหนึ่ง แดดบ่ออกแล้วมื้อนี้ได้
อืม โอ้แบบคือเยอะนะ
ฝนจะตก ฝนจะตกเพิ่นว่า
ฝนจะตกมันนี่นะ
อืมสะออนมีแต่หนอขาวๆหนอดินทั้งหมด หมดบ่
ได้สองอัน
ไป
ไป สลูสลาบ
ยัง
มะน้ำไม้อันนี้ได้งามนี่หรอ
หน่อไม้อะนะท่านผู้ชม หน่อไม้ หน่อไม้
ไม่เกาะบ่
หน่อไม้เปาะ หน่อไม้เปาะคือหน่อไม้แบบใดหน่อไม้เขาเอาไปเฮ็ดเอ่อ
ไม่เกาะ
บั้งข้าวหลามทั้งทั้งฝั่งลาวเฮานี่
ไม้ นี่ไม้มันเห็นไม้บังคลาม
นี่ลำมันนี่ท่านผู้ชม
บังคลามแซ่บ
ลำมันนี่เขาไปเฮ็ดมันสิมีเจียอะไรเฮ็ดบั้งข้าวหลามหั่นนะ
หน่อมันก็คือสิกินได้เนาะเนาะ
ได้แต่บ่
เนี่ยมันบ่แซ่บเนาะ
แต่บ่ค่อยมีใครผู้ใดเอาไปกินมันมันบ่ค่อยมีเนื้อเด้ มันจะเป็นคือพวกหน่อไม้ซอดหน่อไม้นั่นนะ
คักอะไรโอ้
เรียนสำลาบแม่นว่าท่านผู้ชม
ย อ้อมก่อเลยผู้อยู่กลางก่อก็สลาบเนี่ย
อืม บ่ค่อยมีคนนำไปกินว่าซั่นซะแต่ลำมันนี่เขา
มีแต่เอาเอาลำมันเนาะ
เอาลำไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามเฮ็ดข้าวหลามเพราะว่าทั้งเขตภูดอยนี่ บ่ได้เอาอ่า
ไม้ไผ่บ้าน
บ่ได้เอาหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ
บ่มีอยู่ไผ่
บ่มีไม้ไผ่บ้านว่าซั่นซะ เลยเอาไม้เปาะนี่
คักอะไร
เอาไปเฮ็ด มัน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 มีเจียเด้
คือไม้บังคลาม
ข้าวแต่ยังน้อยๆนั่นพอ พ่อแม่ของบ่าวจอยนี่ เอาไม้นี่แหละไปเฮ็ดข้าวหลามขายเป็นอาชีพ แต่ก่อนก็อาชีพขายบังข้าวหลามเด้ครอบครัวของบ่าวจอย ไปะ
อืม กำลังนั่นเนาะลูกปลีอยู่ เป็นกระสอบเลย
โอ้สองหน่อเลยเนาะ
เข่งกันเลย
งูกระต่ายเห็นแต่ปลายมัน
อืมกระต่าย
หมดเนาะ
ได้สาม
เดี๋ยวจักหน่อ
ได้สามนอสามดง
โอเคไป
นะเบิกเขาจะเอานะ มันจะเห็นแต่ป่ามัน กระดิ่งกระซุ้มมันนี่นะมันอ๊ะทำไม มันดูกระดิ่งเดียงกังๆอยู่
ยามมันบ่ตกบัดยามฝนมันตกนี่จนบ่
โต๊ะก็จะไปกับเชือกก็ไม่ได้
จนบ่ได้เข้าป่าหาหน่อไม้ บัดฝนตกนี่พายุเข้ามาโดนแหล้ว
ขาวคักอะไร
โอ้ขาวคักพ่อแม่พี่น้องนี่นี่หน่อใหญ่ๆผู้อยู่ผู้ดูทางกลางเลยผู้น่ะ
คักอะไร ชิ ชิเลยปูปูปู
น่ะทางกลางผู้น่ะ
เห็นเลยเลยเลย
เออ
ตาดีเนาะ
เออนี่มามาอันข้างนี่กะ
มามาเอาตัวนี้ก่อน่
นี
โอ้ยว่าสีเลาะมือเผื่อว่าแห้งเห็นเนาะเอาอีเอาอี
เอาหาเลาะเมื่อเด้
เลาะมือเผื่อว่าหมานหมาน อืมนอเยอะเลย
มัน ครั้งแรกของปีหาหน่อไร่ท่านผู้ชมบ่ตื่นเต้นหน่อยนึง <laughs>
โอ้ตัวนี้เฮ้ยพี่ พี่เห็นบ่ใจ
ยังบ่ได้กินแกงหน่อไร่เด้มื้อนี้แหละสิพาท่านผู้ชม กินแกงหน่อไร่มื้อ แกงกินแล้วก็หุงข้าวเจ้าพร้อมเลย
อืมว่ะ
คัก มีอะไร
สับไทยจะข้าวเหนียวพอแล้ว
เมื่อเราบอกทางนั้นมีบ่
นะ
น่ะเห็นแต่ปลายมันนะ
ตะป่ายมัน ขุดมาเลย
เป็นสองหน่อบ่
เออ มาขุดทางนี้เออมาทางนี้
ทางนั้นบ่
โอ้สับมันเลยเด้ตัวนี้
ว่าสับยากกับป้าเฮ้ย เอาตัวมันง่ายเอาถ้ามันใหญ่เขาก็มาหักเอา
อยากได้ตัวนี้ป่ะ เอาบ่ได้ ถม
ไปเอาหน่อไม้เอาบ่ได้ก็
เอานั่นนี่ อืม มันหมดกันหลายอีหลีเด้หมดงามนะ ยาวเลย
หืม
เห็นบ่ ยาวเลย
หักรถ มีเอาเดียวหันนะ
เออพกไม่ได้บทนี้นะ
อยู่ทางกลางกอบ่มีบ่
เออ เออ บองมันงามเลยหลายเลย คือมีพึ่งนี่แหละ ทั้งหมดก็หลาย
หมด ยุง มันเป็นเราอ่อนยุงลาย กันปลาใหญ่ๆแต่ยุงบ่ลาย โอ้มากอนี่คือคือเนี่ยเนาะเฮ้ย
สาม ตอด ไปทุก
ไป โอ้แถวนี้เกิดหลายเนาะ
มันดินมันซุ่ม
มันซุ่มมันซุ่ม
มันซุ่มมันซื่น มันก็ ไป ไม่ยั้งแทงกลเลยนะ ไม้เผลอเนี่ย
โยม
โอ้ย
นี่บ่ใช่นะ
เออ
ไปนำเพิ่นไปเลย ป้าตัวมืดคักท่านผู้ชมเอ้ย
มืดไปเลย
อาจจะมีแดดเข้ามาส่องหน่อยนึง
หาไปก่อน ดีนี่ นี่แต่ละดูชกดูมาแล้ว มุก นี่ ก่อนมีโลหมาเลย
มืดบ่
มาแล้วมาแล้ว
มืดละบ่เห็นตื่มบ่
มืดเลย เอาไม่บ่งด้วย
งวดหน้าพุ่นน่ะไปบงจะเอา ไปปะเมื่อ
ไป เมื่อแกงก้อนวันนี้ได้
เมื่อแกงกินท่านผู้ชมไป
ได้เห็ดผม ทำไมกะ พานก่อนไม่บ่งก็งามด้วยเนาะ
ไปเมื่อแกงกินเมื่อเฮ็ดกิน
ได้ปันน้ำตู้เย็นก็ ไป
มามามากินข้าวกินข้าวกินแกงหน่อไม้น้ำกัน
ก็คือมีนางสิ่งอีแม่มันนั้นลูก จิ้มลูกขจางตึ้งเกือ เลย
มันพ่อเลยนะ
อืมพ่อยาก พอเข้มควัน มันเหมือนชิ้นหมูก็พอจะได้อันนั้นมัน
เออก็ให้ใส่น้ำนัว โอ้ตอนบางใหญ่เนาะมามามาท่านผู้ชม แกงหน่อไรแกงหน่อไร
น้ำลง
กินตับ
กระป๋าบลานะ
กินตับ
อืม
โมจิยาระเป่าเทพา
เดี๋ยวกระไม้บ้าง มากินกับข้าว นะ
แม่ลูกเลิกสดแก้ว
ดูแม่ยังจะเผ็ดอยู่ ไม่เชื่อ
อย่ามั่นนะไอ้กินได้แล้ว
เอาเก่งแล้ว
แม่บุเธอ
กินบ้างเต้นไหมจุกวันนี้
มา มากินได้แล้ว
มันหวานเนี่ยเนาะ
อืมไม่เอา มันจะนอกอันนั้นต้นคักอะไร แซ่บ
เอาขึ้น
สดน้ำนี่ก็ ปลาตัวตอนบางใหญ่เลย เฮ็ดตอนไหนกัน
มันจะแซ่บ เยอะ
อืม กรอบๆนะ
น้ำกินแล้วอันนี้ปป่านะ ปป่าก็มีแต่หู ไม่รักกินขึ้นเนอะ
แต่ปามตอนนี้
อันนั่งไปว่าไปรับนะ
อืมมาเอาปืน
อืม
ยังเอาปืนยัง
อืม สปาเกตตี้ก็ไป
เก็บ